สวัสดีครับ ผมปลื้ม และคุณกำลังชม Meplus Channel ผลการวิจัยจากสถาบันวิจัย Meplus ออกมาแล้ว จากการสำรวจผู้กลัวแมลงสาบจำนวนหนึ่ง เราค้นพบว่าร้อยละเยอะของคนกลัวแมลงสาบนั้นมักจะหน้าตาดี เพราะฉะนั้นวันนี้ Meplus ขอเสนอ ฝาท่อกันแมลงสาบ Croach Barrier Mark ทรี ฝาท่อสำหรับคนหน้าตาดีทุกคน ตัดเข้าโลโก้ ก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนว่า <coughs> ผมพูดเสียงนี้ทั้งวิดีโอไม่ได้นะ
ขอเท้าความก่อนบ้านที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นทาวน์เฮาส์นะครับซึ่งทาวน์เฮาส์เนี่ยหลังบ้านจะมีที่ว่างอยู่สองเมตรแล้วก็มีฝาท่อรวมถึงบ่อซึมบ่ออะไรเงี้ยนะทีนี้ปัญหาของบ้านทาวน์เฮาส์หลายๆที่ที่ผมเคยไปเนี่ยก็คือแมลงสาบเนี่ยมันชอบขึ้นมาทางท่อหลังบ้านนะครับ ทีนี้บ้านทาวน์เฮาส์ที่ผมอยู่นะครับเขาใช้ฝาคอนกรีตแบบนี้นะครับในการปิดฝาท่อด้านหลังซึ่งคอนกรีตนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามีโครงเหล็กด้านในหรือเปล่าเนื่องจากว่าด้านหน้าของบ้านผมเนี่ยมันก็จะมีฝาคอนกรีตแบบนี้เหมือนกันและตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่เนี่ยพอรถวิ่งทับฝามันก็แตกแล้วก็ตกลงไปในท่อนะครับไม่มีโครงเหล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่มั่นใจว่าไอ้ฝาท่อหลังบ้านจะมีโครงเหล็กหรือเปล่าความอันตรายอย่างหนึ่งของคอนกรีตที่หนาแค่หนึ่งนิ้วแล้วไม่มีโครงเหล็กอยู่ด้านในเนี่ยคือคุณไม่มีวันรู้เลยว่ามันจะแตกเมื่อไหร่และเมื่อมันแตกมันจะพังลงไปเลยมันไม่มีโครงเหล็กยึดอยู่ด้านในนะครับอันนี้คือข้อเสียที่หนึ่งแล้วของฝาเดิมข้อเสียที่สองก็คือฝาเดิมนะครับมันมีร่องไว้ตรงนี้นะครับใต้ฝาท่อเนี่ยมันจะมีบ่าเป็นบ่าคอนกรีตเพื่อรับฝาท่อไว้รอบด้าน ไอ้ร่องนี้นะครับมันเว้าไม่พอจะเลยบ่าออกมาแปลว่าถ้าเราปิดฝาท่อลงไปอะครับ มันจะมีบ่าปิดตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ร่องเนี้ยไม่ได้ช่วยเรื่องการระบายน้ำอะไรนะครับทีนี้วันดี อ้ว ทีนี้วันดีคืนดีนะครับฝนก็ตกลงมาหนักนะครับพอฝนตกลงมาหนักเนี่ยปรากฏว่าน้ำเนี่ยมันไม่สามารถระบายลงฝาท่อทั้งสองอันได้เร็วพอเพราะว่ามันไม่มีรูให้น้ำลง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำหลังบ้านของผมนะครับมันเอ่อขึ้นมาแล้วมันก็ทะลักเข้ามาในบ้านจนกระทั่งมาออกประตูหน้านะครับทำให้ของในบ้านผมเนี่ยเสียหายกันยกใหญ่เลยทีเดียวและตั้งแต่วันนั้นมานะครับผมก็ตั้งใจจะทำฝาท่ออันใหม่โดยผมก็คิดไว้หลายเวอร์ชันนะเวอร์ชันแรกที่ผมทำนะครับผมพยายามจะแทนปูนอันเก่าเนี่ยด้วยไม้อัดนะครับขนาดหนาสิบห้ามิลตั้งใจว่าจะนำไม้อัดเนี่ยมาใช้แทนฝาท่อเก่าไปก่อนโดยที่ ผมจะนำเอาท่อแบบ floor drain หรือว่าท่อแบบฝังพื้นนะครับมาฝังลงไปในไม้สมมตินี่เป็นไม้นะผมจะฝังลงไปท่อแบบฝังพื้นที่ผมซื้อมาเนี่ยครับมันมีข้อดีคือมันมีบ่อสำหรับดักน้ำอยู่แล้วซึ่งเมื่อมีน้ำไหลไปเนี่ยมันจะดักน้ำแล้วก็กันแมลงสาบบวกกับกันกลิ่นได้ด้วยรวมถึงมันมีตะแกรงกันแมลงสาบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะไม่มีแมลงสาบขึ้นมาแถมเราปิดฝาอีกรอบนึงเนี่ยมันมีตะแกรงข้างบนอีกแต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับถ้าเพื่อนๆดูตอนที่สามสิบสองเนี่ยจะรู้ว่าหลังบ้านผมเนี่ยมักจะมีขยะจากเพื่อนบ้านไหลลงมาทั้งกระดาษถุงพลาสติกก้นบุหรี่รวมถึงหลังบ้านผมเองเนี่ยก็จะมีพวกเศษวัสดุเศษดินเศษ กาบมะพร้าวที่ใช้ปลูกต้นไม้เนี่ยบางทีมันหล่นอยู่ที่พื้นและเมื่อฝนตกหนักๆเนี่ยนะครับมันไหลไปอุดตันที่ท่อเมื่อท่อมันมีความละเอียดแบบนี้มันก็เลยอุดตันง่ายนะครับอันนี้คือการแก้ปัญหาแบบ Mark วันของผมทีนี้ Mark ทู นะครับอยู่ดีวันหนึ่งผมก็คิดขึ้นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนในส้วมเราหรือว่าในอ่างล้างหน้าเราเนี่ยเราใช้ระบบ U-trap แบบนี้กันอยู่แล้วก็หมายความว่าเวลาที่น้ำไหลลงไปเนี่ยน้ำจะมีน้ำปริ่มอยู่ในท่อตลอดเวลามันจะช่วยป้องกันกลิ่นแล้วก็การป้องกันแมลงสาบอยู่แล้วผมก็เอาฝาท่ออันเก่ามานี่แหละแล้วผมก็เจาะตะแกรงทิ้งไปแล้วผมก็นำเอาท่อนี้มาต่อเข้ากับท่อสองนิ้วนะครับแบบนี้ก็ได้ U-trap แล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะให้ดูเวอร์ชั่นล่าสุดที่ผมทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ไปดูเวอร์ชั่นก่อนอันนี้ก่อนนะครับว่าผมทำไว้ยังไงและผมเอาสองอันนี้คืนมาจากท่อเก่ายังไงนะครับ
อันดับแรกนะครับผมจะต้องกู้ฝาท่อสองอันนี้ขึ้นมาซะก่อนเพราะว่าผมไปหาซื้อฝาท่อสองอันนี้ไม่ได้นะครับฝาท่ออันนี้เนี่ยผมทำการต่อท่อแบบรุ่นใหม่ไปแล้วแต่ว่าฝาท่อนั้นเนี่ยยังไม่ได้ทำการต่อท่อฝาท่อนี้มันไม่ได้ติดกาวอยู่นะครับมันติดด้วยแรงเสียดทานอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ไม้มันเก่าแล้วมันก็คงหดแล้วล่ะตอนนี้ผมคงจะยกมันขึ้นมาได้อย่างง่ายดายแล้วแต่เมื่อผมยกฝาท่อนี้ขึ้นมาเนี่ยนั่นแปลว่าแมลงสาบสามารถขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ยผมจำเป็นจะต้องพ่นยาฆ่าแมลงลงไปก่อนโดยที่เราก็เตรียมยาฆ่าแมลงไว้นะครับยาฆ่าแมลงตาเก๊าก่อโต้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีบทแผ่เมตตามาให้ด้วยนะครับ ผมจะฉีดลงไปใน ร่องนี้ก่อน โอเค
หลังจากที่เราทิ้งยาฆ่าแมลงให้ทำงานสักพักนะครับผมจะทำการยกฝาท่อนี้ขึ้นมา
ผมไม่แน่ใจว่าข้างล่างนี้มีแมลงสาบหรือเปล่านะ โอ้
มีคนกดกริ่งที่บ้านพอดีนะ อันดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะยกฝาไม้ขึ้นมาแต่ผมไม่รู้ว่าใต้ฝาไม้เนี่ยนะครับมันมีอะไรอยู่บ้างก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับผมก็ฝากดูแลแมวด้วยนะครับ
นี่คือสภาพของฝาไม้ นี่นะครับฝาไม้เนี่ยแต่เดิมเนี่ยผมทาสีแบบนี้ทั้งสองด้านนะแต่ว่าด้านด้านหน้าเนี่ยมันถูกแดดเลียจนหมดแล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นระบบท่อระบบเก่าที่ผมต่อไว้ ทีนี้มาดูในท่อกัน นะครับ ในท่อหน้าตาเป็นแบบนี้ ในท่อเนี่ยมันมีพื้นที่อยู่พอสมควรนะถ้าดูรอบๆท่อเนี่ยนะครับ มันแทบไม่มีทางให้แมลงสาบเข้ามาได้เลยนะ มันจะมีแค่ท่อน้ำสองอันนี้ที่แมลงสาบสามารถใช้เข้ามาได้นะครับ ถ้าเรามาดูท่ออันนี้ที่ผมทำฝาไปแล้วเนี่ย ถ้าไม่รู้ในวิดีโอเห็นหรือเปล่า คือปูนนะครับข้างใต้เนี่ยมันแยกกันอยู่ พื้นตรงนี้มันทรุดนะครับ ปูนมันแยกกันเหมือนตรงนั้นนะครับ มันแยกกันอยู่ ทีเนี้ยไอ้รอยแยกข้างในเนี่ยแมลงสาบมันออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นฝาเนี้ยทำหน้าที่ป้องกันแมลงสาบมาหลายตัวแล้วนะครับ
โอเค โดยสรุปนะครับก็คือ Mark วันเนี่ยมีปัญหาตรงที่ตะแกรงมันถี่เกินไปนะครับ แมลงสาบขึ้นไม่ได้ก็จริง แต่ว่าเวลาที่มีฝุ่นผงเข้าไปติดเนี่ยน้ำก็จะไหลไม่ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้มาถึง Mark ที่สอง Mark ที่สองเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องเออการถ่ายเทน้ำได้ดี ก็คือเราแก้ปัญหาด้วยการเอาตะแกรงออกนะครับ แล้วเราก็ใช้วิธีการดักน้ำใน U-trap แทน และปัญหาของ Mark ทู ก็คือข้อหนึ่งเลยนะครับ ก็คือฝาไม้อันเดิมเนี่ยที่เราใช้ปิดท่อเนี่ยนะครับ มันผุเร็วมาก และมันไม่สามารถเหยียบได้นะครับ เหยียบไปหักแน่นอน ข้อเสียอีกข้อหนึ่งของ Mark ทู ก็คือ floor drain ที่เราใช้เนี่ยมันจำเป็นต้องไปวางอยู่บนฝาท่อนะครับ เวลาที่น้ำไหลมาเนี่ยมันจะไปชนกับขอบ floor drain ก่อนนะครับ ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ใน Mark ทู นะครับผมยังไม่ได้คิดเรื่องการยึด floor drain เข้ากับฝาท่อ ตอนนี้มันยังยกขึ้นยกลงได้อยู่นะครับ ทีนี้พอมาถึง Mark ทรี นะครับหรือว่ารุ่นที่ สาม ของเรานะครับ ผมคิดแล้วคิดอีกนะว่าจะใช้อะไรแก้ปัญหาของ Mark ทู ดี สุดท้ายนะครับผมก็คิดได้ว่าผมอยากจะใช้แผ่นอะคริลิกนะครับหนา สิบแปด มิล ซึ่งเมื่อใช้แผ่นนี้แล้วเนี่ยพอเราวางลงไปกับบ่าที่เป็นคอนกรีตเนี่ยมันจะเรียบเสมอกับคอนกรีตด้านบนนะครับ แล้วผมได้ทำการ test มาแล้วว่าผมสามารถยืนบนแผ่นอะคริลิกหนา สิบแปด มิลที่ยาว ห้าสิบ เซนอันนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใน Mark สาม เราจะมาใช้แผ่นอะคริลิกกัน ส่วนเรื่องการยึดท่อ สอง นิ้วเข้ากับฝาปิดท่อเนี่ยนะครับ จริงๆมันมีหน้าแปลนขนาด สอง นิ้วที่สามารถเอายึดท่อ สอง นิ้วเข้ากับฝาท่อได้นะครับ แต่ว่า แต่ว่ามันใหญ่มากนะครับ และมันมีราคาสูงมาก คือผมเข้าใจว่าหน้าแปลนพวกนี้มันน่าจะเอาไว้ใช้กับระบบส่งน้ำที่แรงดันสูงๆมั้งมันหนามากเลยอ่ะ อันนี้มันแทบไม่กลวงเลยนะครับ ชิ้นนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะร้อยกว่าบาทนะครับ และมันใหญ่มากเมื่อเทียบกับ floor drain อันเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงคิดว่าเราจะใช้ floor drain อันเดิมนี่แหละในการทำส่วนยึดติดระหว่างท่อ สอง นิ้วเข้ากับฝาท่อ ถ้าเราดู floor drain อันเก่านะครับ สิ่งที่เราอยากได้จริงๆจากชิ้นนี้ก็คือส่วนที่เราสามารถที่จะใช้ข้อต่อท่อ พี วี ซี สอง นิ้วเนี่ย ประกอบเข้าไปได้ และอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องการก็คือส่วนหน้าแปลนตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะเจาะรูแล้วก็ยึดสกรูชิ้นนี้นะครับ เข้ากับอะคริลิกของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือเราจะตัดฝั่งนี้ทิ้งนะครับ ให้เหลือแค่แผ่นแปลนตรงนี้กับส่วนที่เป็นข้อต่อนะครับ วิธีการที่ผมจะตัดชิ้นนี้นะครับ ผมจะนำมาหนีบเข้ากับโต๊ะอเนกประสงค์ก่อน และผมจะใช้เลื่อยญี่ปุ่นนะครับ ที่เป็นเลื่อยสำหรับตัดท่อเนี่ย ตัดตรงนี้นะครับ ผม เผื่อความหนาของพลาสติกประมาณสักสามมิลนะครับ แล้วผมก็ตัดตรงนี้เลย ผมกะเอานะเนี่ย นี่ เราต้องตัดชิ้นข้างในออกด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยจะได้ชิ้น หน้าตาแบบนี้ เราจะนำชิ้นนี้เนี่ยมาขัดให้ เรียบเสมอนะครับตอนนี้ที่เห็นสีดำๆเนี่ยมันคือพวกคราบ สกปรกต่างๆนะครับเราจะขัดจนสีดำๆนี้หายไปเลย เราใช้เครื่องขัดกระดาษทรายหนึ่งนิ้วของเรานะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วจะได้ชิ้นเรียบๆแบบนี้ ตะแกรงด้านในนี่นะครับมันจะมีจุดยึดอยู่สี่จุด เราจะตัดออกก่อนนะครับ ผมคิดว่าวิธีที่ง่ายสุดคือการใช้เลื่อยจิ๊กซอว์นะเพราะว่าเลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ย มันจะมีใบที่ค่อนข้างเล็กนะครับ อันนี้ผมจะทำ freehand นะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดก็ หาอะไรยึดไว้ก็จะดีนะครับผมจะทำ freehand ให้ดูเร็วๆ เนี่ยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับผมอยากจะได้รูสี่รูบนหน้าแปลนนี้เพื่อใช้ในการยึดแผ่นนี้เข้ากับอะคริลิกนะครับผมจะใช้ floor drain ที่เราตัดทิ้งแล้วเนี่ยมาทำเป็น jig นะครับเนื่องจากมันเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วผมจะทำการแปะหน้าแปลนนะครับเข้ากับ ชิ้นส่วนที่เราทิ้ง โอเคให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้เสร็จแล้วผมจะใช้ไม้บรรทัดนะครับตีเส้นทะแยงมุม นี่นะครับจะได้เส้นทะแยงมุมแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็แค่วัด ระยะนะครับ นี่ ได้แล้วสี่จุด เสร็จแล้วนะครับผมจะทำการเจาะด้วยดอกสว่านขนาดสี่มิลลิเมตร เมื่อเราขัดชิ้นนี้จนเรียบแล้วก็เจาะรูแล้วนะครับเราสามารถนำแผ่นนี้ไปติดบนแผ่นอะคริลิกได้เลยนะครับแต่ว่าบริเวณขอบเนี่ยมันยื่นเข้ามาภายในนิดนึงนะใจผมเนี่ยอยากให้มันเรียบเสมอลงไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ไม่ได้จำเป็นนะครับแต่ว่าผมอยากจะทำให้มันเรียบร้อยเฉยๆโดยผมจะใช้ trimmer นะครับพร้อมกับดอกรัศมีแบบนี้นะครับเราจะนำท่อชิ้นนี้ครอบลงไปแล้วก็กัดข้างในโดยรอบให้มุมด้านในนะครับเป็นมุมโค้งสวยงามผมจะตั้งเราเตอร์บนโต๊ะนะครับแล้วก็ใช้มือจับไว้เพราะว่าการลบมุมเนี่ยมันไม่ได้ใช้แรงมากนะครับมันใช้มือจับได้ นี่นะครับ เราก็จะได้ลักษณะมุมที่เรียบร้อยแบบนี้ทีนี้มันจะมีส่วนพลาสติกยื่นๆสี่จุดนะครับที่เป็นจุดยึดติดตะแกรงนะครับเราอาจจะต้องขัดตรงนี้ออกก่อนแล้วก็ทำการลบมุมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าลูกปืนเนี่ยมันไปวิ่งทับอันนี้แล้วทำให้รอยโค้งเนี่ยมันกระดกนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเตรียมสองชิ้นนี้เรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับเราจะนำสองชิ้นนี้ไปติดลงบนแผ่นอะคริลิกของเรา แต่ว่าก่อนที่จะติดได้นะครับเราจะต้องเจาะรูบนแผ่นอะคริลิกซะก่อน ระยะของรูสองอันนี้นะครับมันจะต้องตรงกับ ข้องอท่อสองนิ้วสองชุดมาชนกันแบบนี้อันดับแรกนะครับผมจะหาจุดศูนย์กลางก่อน อันนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ผมจะนำท่อมาชนกับเส้นตรงกลางก่อนแบบนี้ น่าจะประมาณนี้ นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางรอบนอกของข้อต่อท่อนี้คือ หกสิบแปดมิลนะครับเพราะฉะนั้นผมจะลากจากเส้นนี้เข้ามาครึ่งหนึ่งของหกสิบแปดมิลเท่ากับสามสิบสี่มิล เพราะนั้นเราจะเจาะสองจุดนี้นะครับตรงนี้กับตรงนี้ เราจะเจาะรูบนอะคริลิกนะครับด้วยดอกแบบปรับขนาดได้แบบนี้แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะทำการเจาะนำนะครับด้วยดอกขนาดที่เท่ากับแกนกลางของดอกปรับขนาดก่อน นะครับ โอเค สังเกตนะครับเวลาที่ผมเจาะด้วยสว่านแท่นนะครับเนื่องจากดอกนี้มันเป็นดอกที่ไม่ได้ศูนย์นะครับผมเลยไม่ทำการยึดแผ่นอะคริลิกไว้กับหน้าโต๊ะเพราะว่าเวลาที่ผมเจาะนะครับแผ่นมันจะได้ขยับตามดอกได้อันนี้คือในกรณีที่แผ่นที่เราเจาะเนี่ยมันใหญ่และหนักนะครับมันจะไม่ค่อยอันตรายถ้าเกิดเราไม่ล็อกแต่ถ้าเกิดมันแผ่นเล็กๆเนี่ยเราต้องล็อกไว้กับหน้าท็อปโต๊ะนะครับหลังจากที่เราเจาะรูเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเปลี่ยนมาใช้ดอกปรับขนาดได้ ดอกนี้ผมตั้งขนาดการเจาะไว้ที่หกเซนติเมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางหกเซนติเมตร สำหรับดอกนี้นะครับต้องใช้ความเร็วต่ำนิดนึงนะเพราะว่าดอกมันใหญ่นะครับ ดอกนี้แกว่งสุดๆเลยนะซื้อมาถูก เช็คขนาดนิดนึง โอเค ข้อควรระวังเวลาใช้สว่านแท่นนะครับคือถ้าเกิดเราใช้ใบที่กว้างอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าขณะเราเจาะเนี่ยใบมันเกิดกินเข้าไปในเนื้อวัสดุแล้ววัสดุหมุนตามนะครับวัสดุจะหมุนไปทางนี้ด้านนี้ของวัสดุเนี่ยมันจะไปกระแทกเข้ากับเสาของสว่านแท่นเพราะฉะนั้นอย่าเอามือไว้ตรงนี้มือเราจะได้ไม่อยู่ระหว่างวัสดุกับเสานะครับ หลังจากที่เราเจาะไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งของความลึกนะครับเราจะพลิกกลับด้านแล้วก็เจาะจากอีกด้านหนึ่ง โอเค โอเคนี่นะครับ เราก็จะ ได้ชิ้นนี้ออกมา แบบนี้ อันนี้ก็เก็บไปทำอย่างอื่นได้ ขั้นต่อไปนะครับเราจะมาเจาะรูสำหรับยึดหน้าแปลนเนี่ยนะครับเข้ากับฝาท่อ โดยผมได้ทำการร่างกรอบไว้แล้วนะครับรูสกรูที่ผมเจาะไว้นะครับผมตั้งใจเจาะให้มันเท่ากันทุกด้านไว้แต่ว่าแน่นอนพอมันเป็น handmade เนี่ยมันจะไม่เท่ากันซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะทำการ mark ว่ามันเรียงอย่างนี้เสร็จแล้วผมจะวงจุดที่ผมต้องเจาะเอาไว้นะครับ รูทั้งสี่นะครับผมจะทำการตาบเกลียว เอ็ม สาม ลงไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องใช้ดอกสว่านขนาด สองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับผมทำการเทปความลึกในการเจาะเอาไว้นะครับเพราะว่าผมไม่อยากเจาะทะลุแผ่นอะคริลิกลงไปด้านหน้าอีกฝั่งเนี่ยจะได้ไม่มีรูนะครับ หลังจากตับเกลียวเสร็จแล้วนะครับเราจะมาเก็บขอบอะคริลิกเพื่อลบคมกัน โอเค เสร็จแล้วเราจะนำ plate นะครับมาติดเข้าไป ด้วยสกรู เอ็ม สาม หลังจากที่เรายึดหน้าแปลนสีขาวติดกับอะคริลิกนะครับเราจะทำการต่อท่อกันเราจะใช้ท่อขนาดสองนิ้วนะครับซึ่งประกอบด้วยข้อต่อตรงนะครับแล้วก็ท่อยาว ยี่สิบเซนติเมตรข้องอ เก้าสิบ องศา สองชิ้นนะครับท่อยาว ห้าเซนติเมตรแล้วก็ท่อยาว สิบห้าเซนติเมตรโดยที่ วิธีการประกอบนะครับเราจะไม่ติดกาวเนื่องจากว่าน้ำที่อยู่ในท่อนะครับมันมีน้ำหนักไม่มากจากการทดลองของผมเนี่ยมันไม่ต้องใช้กาวมันก็อยู่ได้นะครับ เผื่อว่าอนาคตเราจะมาปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยจะได้ใช้ท่อเก่าง่ายหน่อย ประกอบเข้าไปแบบนี้ผมจะยังไม่กดให้แน่นนะครับอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมจะใช้ท่อเก่าที่ผมกอบกู้มาได้นะครับ โอเคพอเราประกอบทั้งสองชิ้นได้แบบนี้แล้วนะครับเราจะกดให้แน่นลงไปนะครับ โดยเราจะให้ท่อสองอันนี้อยู่ในระนาบเดียวกันเสร็จแล้วนะครับผมจะใช้ cable tie เส้นที่ใหญ่ที่สุดที่ผมหาได้นะครับมาทำการรัดท่อสองอันนี้เข้าไว้ด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆหา cable tie เส้นใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้นะครับก็อาจจะใช้ลวดเหล็กก็ได้หรือจะเอา cable tie มาต่อกันหลายๆเส้นก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ตัดปลายทิ้งนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก่อนที่ผมจะนำสิ่งนี้ไปวางบนท่อจริงๆนะครับผมอยากจะอธิบายให้ฟังก่อนว่ามันทำงานยังไงนะครับต้องเข้าใจก่อนนะว่าตอนนี้เราดูท่อกลับหัวกันอยู่แต่เพื่อการอธิบายที่ง่ายนะครับเราจะมาเปลี่ยนมุมมองกันนิดหน่อยฮึบ อ่าอย่างนี้ค่อยดูเข้าใจหน่อยนะครับเวลาที่น้ำนะครับไหลลงมาจากท่อด้านบนนะครับไหลลงมาด้านล่างเนี่ยน้ำจะถูกกักอยู่ใน U-trap ตรงนี้จนถึงระดับนี้แปลว่าในท่อนะครับก็จะมีระดับน้ำถึงตรงนี้ ถ้าเรามีน้ำลึกตรงนี้สิบห้าเซนติเมตรนะครับแปลว่ามันอยู่ได้ประมาณ สาม สี่ ห้า เดือนประมาณนี้ก่อนที่น้ำจะแห้งพอที่แมลงสาบจะเข้ามาได้เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงต้องทำท่อยาวแบบนี้ แต่ความลึกของท่อจากฝาถึงด้านล่างสุดนะครับจะไม่เกินสามสิบสี่เซนติเมตรเพราะว่านี่เป็นระดับความลึกที่ผมวัดระดับน้ำมาแล้วนะครับ ระบบท่อทั้งหมดนะครับจะลอยอยู่ในอากาศยกเว้นติดกับฝาเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่แมลงสาบจะหาทางเข้ามาในรูนี้ได้เนี่ยมันจะยากมากๆนะครับมันจึงเป็นการช่วยป้องกันแมลงสาบไปอีกทางหนึ่งที่ผมเลือกใช้ฝาท่ออะคริลิกนะครับเป็นเพราะว่าอะคริลิกเนี่ยมีความสามารถในการกันรังสี ยู วี ได้ดีนะครับก็คือมันเก่าค่อนข้างยากและมันมีความแข็งแรงพอที่ผมจะขึ้นไปยืนได้นะครับเอาละครับหลังจากที่เราประกอบกันเสร็จนะครับเราจะนำฝาท่อนี้ไปปิดบนท่อจริงๆกัน
ตอนแรกที่ผมเลือกใช้อะคริลิกนะครับผมมีสองทฤษฎีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหนึ่งคือแมลงสาบอาจจะมาเกาะใต้ฝานะครับแล้วก็เราก็นั่งดูท้องแมลงสาบไปซึ่งจะอีมาก สองคือเมื่อมันสว่างแล้วเนี่ยผมคิดว่าแมลงสาบอาจจะไม่ออกมาเลยนะครับซึ่งหลังจากที่เราทดลองใช้ไปหนึ่งฝาแล้วเนี่ยผมค้นพบว่าตอนกลางวันเมื่อมีแสงนะครับเราจะไม่เห็นแมลงสาบอยู่ในท่อเลยต้องมาแอบดูตอนกลางคืนเท่านั้นถึงจะเห็นแมลงสาบอยู่ข้างในนะครับ เพราะฉะนั้นฝานี่ work มากนะที่สำคัญคือขึ้นไปยืนได้ สุดท้ายนะครับข้อเสียของท่อนี้ก็คือมันมีน้ำขังอยู่ในท่อตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยุงมันสามารถที่จะมาไข่ในน้ำในท่อได้นะครับ วิธีป้องกันนะครับเราสามารถที่จะเทน้ำมันลงไปในท่อนิดนึงนะครับเพื่อให้น้ำมันเนี่ยลอยปกคลุมผิวน้ำด้านนี้ของท่อนะครับก็จะช่วยป้องกันเรื่องการไข่ของยุงแล้วและก็ช่วยป้องกันการระเหยของน้ำให้ช้าลงด้วยครับ
ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่ากับแค่ฝาท่อหลังบ้านเนี่ยนาย Meplus สามารถทำวิดีโอได้นานกว่า ยี่สิบ นาทีได้นะครับก็ถ้าวิดีโอละเอียดไปหรือว่ายาวไปเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามปรับปรุงแล้วกันนะแต่ว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆเห็นวิธีการสร้างอย่างชัดเจนนะครับถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆซื้อที่ไหนใช้อย่างไรนะครับอย่าเพิ่งถามผมได้ทำรายละเอียดของตอนนี้ไว้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดลิงก์อ่านดูได้นะครับเช่นเคยครับถ้าคุณชอบรายการในตอนนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ครับและถ้าคุณยังไม่ได้กดปุ่ม subscribe อย่าลืมกดนะครับและอย่าลืมกดปุ่มระฆังเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีวิดีโอใหม่ๆมาครับสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ DIY ดีๆที่นี่ Meplus Channel ครับสวัสดีครับ